สวัสดีครับอยู่กับผมตูน T ไปเรื่อยนะครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์เกี่ยวกับแคคตัสนะครับผมวันนี้ ผมก็จะพามารู้จักหน้าโคน นะครับยิมโนคาลิเซียมอีกหนึ่งโคนนะครับที่สีสันค่อนข้างที่จะสวยสดงดงามนะครับฟุ้งฟิ้งนะ สำหรับ คนที่ชอบความสวยงามนะน่ารักน่ารักนะครับโคนนั้นก็มีชื่อว่าโคนพาสเทล นั่นเองนะครับผมนี่ก็คือโฉมหน้าของโคนพาสเทลนะครับ นะ เห็นไหมครับ สวยงามมากนะครับผมจุดเด่นของเขาเลยนะครับ คือ บั้งครับ เพื่อนๆเห็นไหม บั้งของเขานะครับจะเป็นสีขาวนะครับค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับผมนี่ก็คือโคนพาสเทลนะครับ นะต่อให้จะเป็น <coughs> ด่างขนาดไหนนะครับเราก็เห็นลายบั้งของเขาได้อย่างชัดเจนนะครับนั่นคือ โคน พาสเทลนะครับผมนี่ นะครับสำหรับสีของเขานะครับที่สวนนะครับเราก็จะมี ที่สังเกตเห็นนะครับมีอยู่3สีด้วยกันนะครับคือสีชมพูสีเหลือง แล้วก็สีเขียวนะครับซึ่งแต่ละสีก็ให้เอกลักษณ์ความสวยงามที่ ต่างกันนะครับอย่างสีชมพูก็จะออกหวานๆหน่อยนะครับผม นะส่วนสีเหลืองก็ จะยังไงก็สวยไปอีกแบบนะครับสีเขียวก็สวยนะครับสำหรับ คนที่ชอบไม้เขียวบ้างสวยๆนะครับ นะแล้วก็ดอกก็อย่างที่เห็นครับ มาก็ค่อนข้างบ่อยนะครับผมแล้วก็ ถามว่าอัตราการให้ลูกด่าง ก็ถือว่าโอเคนะครับถ้าเกิดว่า <coughs> มาจากต้นที่มันด่างนะครับ นะ ที่สำคัญเลยคือบ้างเขา สวยครับนะนี่ก็คือเอกลักษณ์ของ โคนยิมโนอีกโคนหนึ่งนะครับที่ราคาไม่แรงนะครับราคาไม่แรงในตลาดนะครับแล้วก็หา สามารถสะสมได้นะครับผม นะนั่นก็คือโคนนี้แหละครับพาสเทลนะครับ ดูบ้างครับ โอ้สวยนะครับ อันนี้ก็เป็นพาสเทลเขียวนะครับ ก็กราฟไว้นะครับ ถามว่าขายได้ไหมก็ขายได้นะครับสำหรับคนที่ชอบ นะผมก็ขายไปหลายหน่อแล้วนะครับ โอเคนะครับ สำหรับโคนนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คิดว่าเพื่อนๆคงจะสังเกตเห็น แล้วก็คิดว่า คงจะไม่ยากเกินไป นะครับ แล้วก็เอามาให้รู้จักกันนะ นี่ก็คือโคนพาสเทลนะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม นะเดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวผมจะมาแนะนำ ยิมโนคาลิเซียมโคนไหนอีกนะ ก็เดี๋ยวเราค่อยติดตามชมกันดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอฝาก ความสดใสนะ ความสวยงามของโคนนี้นะครับ นั่นก็คือโคนพาสเทลนะครับ หาซื้อได้ ค่อนข้างง่ายด้วยนะครับ เพราะว่าเขาเป็น โคนที่บ้าหนอหน่อย นะครับ บ้าหนอบ้าดอกนะ ตามที่เห็นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ไว้พบกันใหม่ EP หน้าครับผม สวัสดีครับ